เนินต้องกล่าวถึงพระพุทธไสยาสน์ดอกนายาตเอ่ยอยู่ที่วัดธรรมจักรเสมาราม ว่าบ้านของขวาง ตั้งเป็นพระคู่บ้านคนกล่าวขานในชื่อเสียงใครมากราบไหว้ขอพรได้เป็นสีมาดและสีไม้ เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ท่านก็มีครบคนมาเคารพกันอย่างไม่ขาดทั้งแขกฝรั่งคนต่างชาติก็พร้อมใจมาไหว้มาบน ไหว้มาบนถึงเดือนเมษาของทุกปีก็จะมีประเพณี สรงน้ำพระ มานานนม คนหลายบุรีทั้งพี่ทั้งน้องก็มาน้องว่ามาเนืองทั้งแขกฝรั่งคนต่างเมืองก็พร้อมใจมาไหว้มาบน พระพุทธไสยาสน์จะมีประวัติศาสตร์มาตั้ง 1,300 ปีโน้น ถ้าอยากรู้ประวัติที่แน่ชัดก็ให้ไปถามปู่ย่าตายายบ้านของขวางดูเอา เนอสาธุจ้ะ
พุทธังสารนังคัจฉามิ ธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต ข้าจะขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมา
สัพพัญญู
ตรัสรู้เบิกบานแจ้งส่องใน
โตภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ที่นั่งอยู่ข้างหน้านะครับ ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ทุกท่าน ตลอดทั้งเจ้าหน้าที่จากการท่องเที่ยวของจังหวัดนครราชสีมา ท่านกำนันจตุพัฒน์เปียซ้ายและก็ผมดาบตำรวจธาดาหิรัญภูนาถ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมาขออนุญาตเปิดประชุมนะครับ เกี่ยวเนื่องนะครับวันนี้ที่มีการนัดหมายการประชุมนะครับเดิมทีก็ 9:30 นก็เลยขอเลื่อนเป็น 10 โมงก็ไม่เป็นไรครับทางเราก็พร้อมที่จะ ร่วมรับฟังความเห็นและก็กำหนดการต่างๆที่ทางการท่องเที่ยวได้พูดคุยไปรอบหนึ่งแล้วสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นครั้งที่สอง สำหรับการประชุม เตรียมความพร้อมซักซ้อมนะครับที่จะมาจัดงาน ในวัน ที่ 13 และ 14 นะครับรวม 2 วันด้วยกันปีนี้นะครับเราก็ โชคดีนะครับที่ทางการท่องเที่ยวและก็วัฒนธรรมของจังหวัดนครราชสีมาได้ร่วมกันและก็มีงบนะครับระหว่างงาน สรงน้ำพระพุทธไสยาสน์ก็คือ 13 14 และก็ห่มผ้าพระพุทธไสยาสน์นี่อีกงานหนึ่งนะครับคนละงานอย่าปนกัน งานใหญ่กับงานเล็กงานเล็กนี่เราเอาก่อน 13 14 งานประเพณีประจำซึ่งทุกปีนั้นก็ทางอบตเราก็ได้เป็นเจ้าภาพนะครับก็งบประมาณก็คงจะไม่มากเล็กๆน้อยๆพอ ไม่ให้เสียขนบธรรมเนียมประเพณีแต่ปีนี้เราจัดใหญ่เนื่องจากว่ามีผู้ใจบุญอนุเคราะห์ให้ ในการนี้นะครับเราอยากจะปรบมือเพื่อเป็นการขอบคุณทางการท่องเที่ยวอยากให้พวกเราปรบมือขอบคุณดังๆครับ ครั้งที่แล้วนะครับก็คร่าวๆอย่างนี้นะครับครั้งที่แล้วเราจะจัดงานกัน2 วัน คือวันที่ 13 และ 14 นะครับส่วนเนื้อหาสาระในการจัดงานวันที่ 13 เราจะแบ่งเป็นอะไรบ้างก็ได้พูดคุยกับทางน้องนะครับน้องกบและเจ้าหน้าที่จากการท่องเที่ยวนะครับว่า เดี๋ยวจะไปเขียนตารางงานมากำหนดการคร่าวๆและก็ ในโอกาสต่อไปก็คือวันนี้นะครับเราก็จะได้มาลงรายละเอียดพร้อมๆกันและก็รับทราบด้วยพร้อมๆกัน ฉะนั้นแล้วความเป็นมาเป็นไปนั้นก็คือ 1 เรามีงบประมาณจากการท่องเที่ยว นะครับ 2 เราจะจัดงานในวันที่ 13 14 13 14 แต่ละวันนั้นเราจะแบ่งงานกันอย่างไรหลายๆท่านก็ มีข้อ สอบถามนะครับครั้งที่แล้วเราก็ตอบได้ไม่ชัดเจนนั้นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะ แต่วันนี้ก็คงจะชัดเจนว่าวันที่ 13 กิจกรรมกลางวัน มีอะไรบ้างตอนเย็นมีอะไรบ้างและวันที่ 14 กลางวันมีอะไรบ้างกิจกรรมตอนเย็นมีอะไรบ้างวันนี้นะครับเราก็จะกระจ่างในทุกๆเรื่องและก็พวกเราในฐานะที่เป็นเจ้าของพื้นที่ต้อง ช่วยกันเตรียมงานนะครับโดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่สมชายทีมงานทางพระคุณเจ้าและก็ทางท่านอบตประจำหมู่บ้านแห่งนี้ก็คงจะ รับงานหนักพอสมควรแต่ถึงอย่างไรก็ตาม ทางอบตเองนั้นเราก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับพร้อมที่จะเป็นตัวช่วยพร้อมที่จะเป็นผลักดันช่วยกันเพื่อบ้านเมืองของเรานะครับต้องกราบขอบพระคุณทางทีมงานทททอีกครั้งหนึ่งนะครับและหลายท่านก็ ในการท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นหน่วยงานที่ใหญ่นะฟังชื่อแล้วเนี่ยระดับประเทศเลย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยว่าท่านว่า แต่ถามไปถามมามีบุคลากรเท่าไหร่3 คนครึ่งว่าท่าน ผมก็ยังไม่เชื่ออยู่นั่นเลยถามไปทำมาได้ความทั้ง5 คน ดูแลทั้ง32อำเภอมีอยู่5 คนใช่ไหมน้อง เห็นไหมมีเจ้าหน้าที่อยู่5 คนนี่พ่อแม่เลย ชื่อนี่บักใหญ่บักเตเลยนะแต่ว่ามีคนอยู่นิดเดียวเนาะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันฉะนั้นนะครับต้องขอบคุณแล้วที่ท่านได้อุตส่าห์ผลักดันงบมาให้ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ เราก็จะ ฝากให้ทางน้องได้ดำเนินการและก็พูดคุยในลำดับต่อไปครับขอบคุณครับ
พระคุณเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ จากสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมานะคะเดี๋ยวจะสงสัยว่าเอ๊ะอันเดียวกับททท.ไหมคนละอันนะคะททท.คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะสำนักงานนครราชสีมา แต่ถ้าหน่วยงานของเราททท.ก็จะเป็นรัฐวิสาหกิจแต่ถ้าหน่วยงานของเราจะเป็นตัวแทนกระทรวงนะคะดูทางด้านกีฬาแล้วก็ด้านท่องเที่ยวเป็นหน่วยงานของจังหวัดเรียกชื่อย่อคือทปจ.นะคะ ตอนนี้ในเรามาคุยเรื่องของเราดีกว่านะคะ วันนี้เราก็จะมาประชุมหารือเป็นครั้งที่2แล้วเนาะเราจะทำโครงการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมเพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจนะคะเราก็เลือกที่นี่นะคะโดยภายใต้ชื่อโครงการว่าท่องเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ตำนานชุมชนพระนอน 1,300 ปีณ วัดธรรมจักรเสมารามนะคะ
อะไรนะเอาใหม่อีกทีต้องท่องเที่ยวอะไรนะ
แล้วก็มีการแสดงและกิจกรรมภายในงานนะคะ ตอนนี้เราก็ได้มีหนังสือไปถึงอบต.เสมาแล้วนะคะถึงท่านนายกว่าเราอยากจะขออนุเคราะห์กรรมการจัดซื้อจัดจ้างเพราะว่าอย่างที่แจ้งไปนะคะสำนักงานเราก็มีเจ้าหน้าที่5 คน ให้มันไม่พอที่เหลือก็จะเป็นน้องๆลูกจ้างอะไรเงี้ยค่ะซึ่งไม่สามารถเป็นกรรมการจัดซื้อจัดจ้างได้จะต้องเป็นข้าราชการหรือพนักงานราชการ ก็ต้องขอความอนุเคราะห์ทางอบต.ช่วยค่ะ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยถึง 5:45 นะคะจะเป็นลงทะเบียนแขกผู้มีเกียรติแล้วก็สื่อมวลชนอันนี้เดี๋ยวต้องดูนะคะว่าประธานจะเป็นใคร แล้วก็พอประธานเดินทางมาถึงก็จะไหว้สักการะพระพุทธไสยาสน์ค่ะตอน 5:45 หลังจากนั้นประธานก็จะกล่าวต้อนรับ พิธีกรนะคะก็จะกล่าวต้อนรับประธานในพิธีแขกผู้มีเกียรติแล้วก็สื่อมวลชนประมาณ10 นาทีนะคะ หลังจากกล่าวต้อนรับประธานแล้วก็จะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมสักหนึ่งชุดนะคะประมาณ15 นาที พอประมาณ6 โมงเย็นนะคะ6 โมงตรงเราก็จะเปิดกิจกรรมท่องเที่ยวสงกรานต์เทศกาลตำนานชุมชนพระนอนค่ะ6 โมงถึง 6:15 นะคะประมาณ15 นาทีก็จะมีการกล่าวรายงานค่ะเดี๋ยวดูทีว่าใครเป็นคนกล่าวรายงานประธานเป็นใครนะคะเป็นการกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ประธานก็จะเปิดงานค่ะ แล้วก็มีการถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกแล้วก็มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมหลังจากเปิดงานแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูว่าการแสดงศิลปะวัฒนธรรมเดี๋ยวเราจะประสานกับทางพื้นที่นะคะว่าจะแต่เรามีแนวคิดว่าเราจะใช้ นักแสดงในชุมชนนี่แหละเป็นการแสดงในชุมชนนะคะเดี๋ยวให้ออกกันไหนประสานว่าเราจะเป็นการแสดงแบบไหนพื้นที่มีการแสดงแบบไหนบ้างอาจจะเป็น เด็กเยาวชนไหมหรือว่าจะเป็นทางผู้สูงอายุหรือว่าจะเป็น ประชาชนในพื้นที่เดี๋ยวดูก่อนนะคะแล้วก็ 6:30 น.เป็นต้นไปประธานก็จะเยี่ยมชมบูธค่ะ ภายในงานนะคะ30ร้านค้าก็เสร็จพิธีค่ะอันนี้คือวันแรกนะคะเดี๋ยววันที่2วันที่14 เมษายนนะคะ ช่วงเช้ามี ตอนบ่าย 2นะคะถึง ก็มีพิธีสรงน้ำพระพุทธไสยาสน์หลวงพ่อพระนอนนะคะพิธีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในพื้นที่ ตั้งแต่บ่าย 2ถึงบ่าย 4 โมงเย็นนะคะก็จะมีสรงน้ำพระรดน้ำดำหัวหลังจากนั้น 4:15 ถึง 4:30 น.ก็จะเป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนะคะ ชุดที่1ค่ะ หลังจากนั้น 4:30 นถึง 5 โมงเย็น พิธีกรก็จะประชาสัมพันธ์ในงานนะคะเดินเยี่ยมชมบูธแต่ละบูธเนาะพิธีกรก็จะเป็นพิธีกรภาคสนามก็อาจจะไปแนะนำบูธให้มีความคึกคักอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้น 5:40 นนะคะก็จะมีการแข่งขันประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประกวดเสร็จก็จะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมเป็นชุดที่2นะคะ คือจะมีการแสดงในระหว่างรอผลรวมคะแนนจากกรรมการค่ะกรรมการก็คือไม่น้อยกว่า3ท่านเดี๋ยวมาดูว่าใครจะเป็นกรรมการ หลังจากนั้นเราก็จะมีการประกาศผลแข่งขันประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งถ่ายรูปร่วมกันเสร็จกิจกรรมมอบรางวัลเนาะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นกำหนดการคร่าวๆนะคะ
มีเกณฑ์ประกวดไหมมีเปิด open หรือว่ายังไง
เดี๋ยวมาตกลงก็ได้ค่ะว่าจะเอาเกณฑ์แบบไหนเราจะได้เขียนเป็นเอกสารแนบด้วยว่าเราจะใช้เกณฑ์แบบ
น่าจะ open ท้องถิ่นมันจะได้น้อย
ทวนใหม่ที่อื่นหมดเนาะท่านผู้ใหญ่เนาะ <laughs> ก็ส่งลูกหลานเข้ามาแต่ละหมู่บ้านเพื่อจะได้แต่ละหมู่บ้านนั้นเข้ามารวมในงานนี้เพื่อจะมาเชียร์กัน นะครับ เราคุยกันว่าอย่างนี้ครั้งแรกนะครับ
ได้พี่ได้พี่ได้
ทีนี้ก็ เอกสารเรากำลังข้ามทางรถไฟมานะครับถ้าเรามีเอกสารในมืออะไร เอาตังมา ถ้าอยากให้เราช่วยอะไรเอาตังมา แล้วก็เปล่งวาจาว่าให้ฉันช่วยอะไรบ้างถูกไหมครับเพราะเรามี เจ้าของเงินเรามีเจ้าของงานพวกเราในพื้นที่ก็มีหน้าที่สนับสนุนโครงการดีๆนะครับทีนี้ก่อนจะไปถึงตรงนั้นก็มีการพูดคุยกันว่า องค์พระนอนเราเนี่ยนะครับกำลังซ่อมแซมอยู่ ก็เลยบอกว่าต้องใช้งานในบริเวณวัด ทำงานที่บริเวณวัดไม่ให้ไปกระทบกับการซ่อมแซมบูรณะ อันนี้ท่าน ผู้อำนวยการกรมศิลป์เข้าร่วมประชุมด้วยก็พูดคุยกันอย่างนี้นะครับหลายคนก็มีข้อสงสัยว่าเอ๊ะจะไปยุ่งเหยิงกับนู่นไม่ให้เข้าเลยกั้นแสลมอย่างเดียว นะครับใช้วิธีการใครอยากกราบอยากไหว้กับเชิงโง่ดูนะท่านผู้ใหญ่เนาะ นี่คือองค์พระนอนของเราแท้ๆไม่ใช่ของปลอมละ ก็มองดูชะโงกดูเอาเลยจะกราบจะไหว้ก็สุดแท้แต่พื้นที่ของท่านจะเหมาะสมนะครับอันนี้ก็บอกกล่าวกันแต่หลายท่านก็ยังมีข้อเคลือบแคลงสงสัยว่ากำลัง
ผู้นำต้องเข้า บริการด่าน7 วันอันตราย พยายามสรุปแล้วก็ให้เร็วที่สุดเพราะเราเหลือเวลาไม่ถึง10 วันละ ในส่วนของผู้นำก็จะได้ไปจัดเวลาจัดคิวของตัวเองจะทำแบบไหน อาจจะได้ว่าวันไหนไม่ ผู้ใหญ่ไม่ขอเข้าเวรเปลี่ยนตารางเวรอะไรเงี้ยเพราะว่าวันที่13นี้ที่เบื้องต้นที่กำลังสอบถามก็คือจะเป็นบุญประเพณีแทบทุกหมู่บ้าน แล้วในการมามีส่วนร่วมก็เดี๋ยวเราจะได้วางแผนกันอีกทีหนึ่ง ทั้งเข้าด่านบริการอีก
เนาะไปเอาบ้านเรามาสัก10 คนคนลำก็ให้คนละ200หมอแคนให้500เป็นเท่าไหร่แล้ว 2,500 อีก500ก็ให้นายก นี่แสดงว่าดูมวยเป็น
ชุดในแบบนายกเลยนะสนับสนุนชุดดีกว่านายกแค่11
3,000
ชุดนายกสนับสนุน
เสื้อโกเฮงเนี่ยใส่แบบเดียวแต่คนละสีไปเบิกที่นายก ถ้าเขามาไปเบิกที่นายก ตั้งเมากับตรจ
ชุดไม่ต้องใส่
ชัดเจนเนาะ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกเลยค่ะ
ชุดไหม เอาชุดบ่
ทีนี้วันที่14
มีชุดอยู่แล้วนี่ เอาใครอยากได้ชุดยกขึ้นเอาที่เอานายกจะให้ เอาลูกยืน อยากได้ไหม นี่ได้ชุด
ถ้าอยากได้ท่านผู้ใหญ่ต้องใส่ให้ดูด้วยวันนั้นมาผสมลงกับเขาเลย
ท้องที่ ก็คือจะต้องเข้าเวร บริการจุด7 วันอันตรายแล้วก็แต่ละหมู่บ้านมีงานประจำของวัดของเขาก็ดูความเหมาะสมด้วยแล้วกัน เดี๋ยววิ่งไปวิ่งมาตรงโน้นนายก็ออกไปตรวจด่านไม่เจอมันต้อง balance กันทั้งหมด แล้วก็ถ้าออกจากหมู่บ้านมาลูกบ้านก็จะมองหาผู้นำไปไหนอีกมันก็จะประมาณนี้ ถ้าเกิดอันไหนที่แบบว่าพวกเราแบบว่าไม่หนักเกินไปพวกเราเต็มที่อยู่แล้ว ในส่วนของท้องที่
ค่ะในส่วนนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตขอความอนุเคราะห์ปรึกษาท่านกำนันต้องขอขอบพระคุณนะคะทั้งท่านนายกท่านกำนันพ่อพ่อแม่แม่ พี่น้องชาวตำบลเสมาค่ะที่ให้ความอนุเคราะห์แล้วก็ให้ความร่วมมือเข้าร่วมประชุมในวันนี้นะคะก็ข กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะท่านนายกจะมีอะไรกล่าวหรือกล่าวปิดอะไรเพิ่มเติมไหมคะเรียนเชิญค่ะ
ผมขออนุญาตแนะนำนะครับนี่ท่านจะไปไว้ตำแหน่งผู้อาวุโสสูงสุดก็ได้นี่นั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยผู้ใหญ่บ้าน12 สมัยเนี่ยนี่ ประวัติอะไรต่างๆอยู่ในนี้มากกว่าหนึ่งเล่มสมุดใหญ่หนังสือใหญ่อยู่ในนี้หมดฉะนั้นไปขอชื่อนามสกุลท่านแล้วก็บรรจุท่านไว้นี่คนนี้ไม่เสียหลายเชื่อผมเนาะไม่มีครับไม่มีอะไรนอกจากจะถามพี่น้องที่มาร่วมประชุม เห็นเป็นอย่างไรนะครับอยากจะมีข้อ เสนอมีข้อคิดที่ยังสงสัยอยู่กรุณายกมือแล้วก็ เชิญครับ จะได้เชิญพูด
ก็ต้องขอขอบคุณทางทททนะครับ มีความรู้สึกยินดีอย่างมากที่ว่าให้งบสนับสนุนการท่องเที่ยวมา แต่คราวนี้ถ้าปีต่อๆไปถ้าเรามีงบสนับสนุนกำนันไม่อยากให้ตรงกับเทศกาล เราจะได้มีเวลาเต็มที่ ก็อันนี้คือข้อเสนอแนะข้อหนึ่ง คนอื่นเขาไม่รู้ว่ากำนันไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงแต่ว่ายินดีแหละได้งบประมาณมาแต่พยายามแบบเลี่ยงไปเหมือนแบบงานห่มผ้าพนอนอย่างเงี้ย ถ้าช่วงสงกรานต์มันฉุกละหุกหลายอย่างขอบคุณครับ
ที่เดินทางมาจากจังหวัดนะครับที่น้องกบมาสายก็เพราะว่าท่านผู้ว่าเรียกเข้าไปพบเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณนะครับณขณะนี้เราก็ได้กำหนดการคร่าวๆส่วนจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนั้นก็จะประกาศให้พี่น้องได้ทราบ เมื่อการจัดงานลงตัวทุกอย่างเรียบร้อยแล้วผมเองนั้นก็จะ ขออนุญาตพี่น้องชาวตำบลเสมานะครับประกาศทางหอกระจายข่าวให้ได้รับทราบโดยทั่วกันการนี้นะครับก่อนจะปิดประชุมก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกฝ่าย ที่ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะตำบลเขต2ที่ได้เอื้ออำนวยสถานที่และก็เป็นพิเศษนิดนึงนะครับขอบคุณททจ. ขอให้พวกเราได้ปรบมือให้กำลังใจและเป็นการขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับการประชุมวันนี้นะครับก็ขอปิดการประชุมครับขอบคุณครับ